สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนมิตซูนะครับ มาผมสิพาเบิงรถบ่ล่าง เขาไม่นะครับ รถมือเดียวป้ายแดง มิตซูบิชิแคปนะครับแคปปี 2013 GLX เครื่องยนต์ 2005 รถมือเดียวแล่นประมาณแสนกว่าโลนะครับ มาชมรอบๆครับบ่ทันได้ล่างเด้อนะครับเรื่อยๆเลย ราคาแสนกว่าบาท แสนกว่าบาทนะเรื่องรอบๆไปก่อนนะครับ แม็กยางขอบ 18 นะครับล้อล้นๆยางดีนะครับ เป็นที่ EC ปีเก้านะครับ สวยๆครับสวยๆรอบๆมา ข้างภายใน ภายในตัวนี้มีแอร์แบ็กนะครับ มีแอร์แบ็กนะครับ มี ดิฟฟี่ บัตบูทนะครับ ภายในหุ้มหนังดำด้ายแดงนะครับ สวยๆแผงประตูสวยๆ อันนี้แอบหวานจักหน้อยนะครับนี่ สีชมพูมาเบิ่งเม็ดอาร์ครับขางนี้ รถสวยเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน บ่เคยพลิกบ่เคยขว่ำนะครับ อันนี้ฝั่งขวา ถอยตากล้อง ไปเบิ่งรอบๆนะครับ นี่รอบๆนะมาเบิ่งรอบๆล้อล้นๆครับ ขับดีครับรถคันนี้แล่น104 105นิ่ง นะครับ เรื่องไททันนี่บ่ต้องห่วงเลยครับ เรื่องนิ่งนี่ มาเบิ่งรถสวยอย่างสวยนะครับ มารอบๆพี่ ครับ เดิมท้ายเดิมครับ สีสันประมาณ 95% แม็กไลเนอร์ก็ประมาณ 80% นะครับแต่บ่ค่อยมีรอยขูดรอยขีดหลายปานใดนะครับก็ลดราคาแสนกว่าบาท ได้สภาพนี้ได้รถมือเดียวก็ผมก็ว่าโอเคแล้วนะครับ อันนี้ติดเครดิตก็ออกได้นะครับ ดาวอยู่ประมาณ 30% นะครับ ดาวอยู่ประมาณ 30% ออกได้นะครับ ผ่อนลูกค้าเครดิตดีนะครับ เครดิตดีผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาท เกือบ 5,000 นะครับ 60 เดือนนะครับ แค่ว่าผ่อน 60 เดือนนะครับมาเบิ่งฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้าย เนี่ยเม็ดอาร์คฝั่งซ้ายนะครับเนี่ย เดิมๆโรงงานนะครับเม็ดอาร์คเดิม สวยๆนะครับ ไปชมรอบข้างด้านข้างทางหมุนเดี๋ยวไปเบิ่งห้องเครื่องครับ ของเครื่องของเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้ เดิมๆแห้งๆนะครับบ่ทันได้ แกะฝานะครับแล้วเปลี่ยนเทอร์โบมาเดินอินเตอร์มานะครับ แต่ว่ารถบ่ได้เฮ็ดใส่ในเดิมๆ ฝาโปร่งบ่เคยถอดบ่เคยแกะนะครับเนี่ย ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ สุ่มสองฝั่งเดิมนะครับ แก้ม แก้มกระเดิมนะครับ ข้างหน้านะครับเนี่ย ข้างหน้าไม่ดากอยู่ครบหมดนะครับแผ่นกันความร้อนยังดีๆเลยครับนี่ติดรถมานะครับ เป็นรถมือเดียว แต่ว่าตอนนี้บ่เป็นมือเดียวแล้ว โอนมาเป็นชื่อเจ้าของไว้นะครับ สวยไปนี่มาฟังเสียงนิดหน่อยครับมาฟังเสียง รับรองว่ายุ่งตายเบิด แรงความ เสียงจะหอบๆนะครับหอบๆนิดหน่อย ตอนเช้าหอบๆ เสียงดังเร้าใจครับ ถ้ามักสนใจติดต่อมาได้ครับ เบอร์ 0650896968 นะครับ เงินสดลดได้หลายนะครับ ของดีป้าอ้อย นี่แหละครับ ของดีป้าอ้อย มักแบบนี้ครับ เจ้าของผู้ขายก็มักแบบนี้ ถ้าผู้ใดมักทักมาครับ ขอบคุณครับ